ฮัลโหล มาแล้วครับ ห่างหายกันไปกับการถ่ายคลิป วันนี้คือจะมาถ่ายคลิปในห้อง จริงๆไม่ได้ถ่ายคลิปในห้องมา โอ้โคตรนานอะถ่ายแต่ข้างนอก แต่พอดีว่าคลิปนี้มันเป็นคลิป Unbox ก็เลยต้องถ่ายที่ห้องนี่แหละ Unbox อะไร ก็คือจาก อี พี ที่แล้วที่เราไปช็อป Harry Potter ที่ห้าง Nishinomiya Garden มาช็อป Harry Potter นี่ ได้มาเป็นถุงผ้าเลยช็อป Harry Potter Mahou Dokoro ไม่แน่ใจว่าแบบเป็นตัวแทนจำหน่ายหรือว่า เป็นร้านที่เขาซื้อลิขสิทธิ์ของ Harry Potter มา แล้วก็เอาของเอาสินค้ามาขายนะ ถุงนี้เป็นถุงแถมนะ นี่เห็นไหม not for sale ก็คือซื้อจะได้ถุงแถมอะไม่ใช่ซื้อจะได้ถุงแถมอย่างเดียวนะ ได้บัตรสมาชิกด้วย นี่ บัตรสมาชิกโคตรสวยอะดูดิ จริงๆมันมีลายเป็นแบบลายของแต่ละบ้านด้วยนะ สี่บ้านอะแต่ว่าเลือกลายฮอกวอตส์มา เพราะว่าชอบสีน้ำเงิน โอเค บัตรสมาชิก ถุงแถม ที่ได้จากการซื้อถึงยอด เอาไปใช้งานต่อได้ มาดูทีละชิ้นเลยว่าได้อะไรมาบ้าง คือสารภาพเลยว่า ไม่รู้ว่ามันจะได้ถุงผ้าแถมมา ชิ้นแรกที่หยิบมา มันเลยเป็นถุงผ้า นี่ ถุงผ้าลายฮอกวอตส์นี่ สวยนะ เป็นห้องที่เป็น ห้องที่เป็นห้องโถงกินข้าวของโรงเรียนน่ะ เห็นป่าวะกล้อง อืม นี่ แกะเลย นี่เห็นไหม เป็นลายห้องโถงอ่ะ ห้องโถงของโรงเรียนฮอกวอตส์อ่ะ ห้องกินข้าว แล้วก็ข้างหลังมีแถบหนังหรือ พี วี ซี ไม่รู้เล็กๆ เขียนว่า Harry Potter เฮ้ย กลายเป็นถุงแถมใหญ่กว่าถุงซื้อเว้ย ดูดิ ไซส์ ถุงแถมใหญ่กว่า แต่ถุงแถมผ้าบางบาง อันนี้ผ้าหนา ใช้เอาไปเรียน ใส่หนังสือไปเรียนได้ tote bag อืม tote bag หาราคาไม่เจอว่ะ ราคาจำไม่ได้ แต่คลิปที่แล้วน่าจะมีถ่ายติดราคาบ้าง รบกวนย้อนไปดูนะ หาราคาไม่เจอจริงขอโทษครับ มา ชิ้นที่หนึ่งถุงผ้า ชิ้นต่อไป ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดตัว ผ้าเช็ดหัว นี่ นี่ สวยไหม ชานชาลาที่เก้าเศษสามส่วนสี่ Hogwarts Express นี่ โคตรชอบอ่ะ ผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหัว ลายมีด้านเดียวนะ คือด้านนี้ ชานชาลาที่เก้าเศษสามส่วนสี่ Hogwarts Express ราคาจะไม่ได้อีกแล้ว อืม ไม่มีป้ายราคาจริงเว้ย รบกวนย้อนไปดูกันนะ จำราคาไม่ได้อะ <laughs> ขอโทษ แต่มันน่ารักนะจ๊ะ จริงๆนี่ผมยังเปียกอยู่นิดนึงเลย เช็ดเลยได้หรอวะ เฮ้ยเฮียต้องซักก่อนวะ แม่งเอ้ย เผลอเช็ดไปละ ไม่เป็นไร ต่อไป ก็ยังเป็นผ้า อันนี้ ผ้าเช็ดหน้า เป็นผ้าเช็ดหน้า ลายกริฟฟินดอร์ ผ้าเช็ดหน้าลายกริฟฟินดอร์ มีสิงโตอยู่ตรงนี้ สิงโตหรือตัวกริฟฟิน กริฟฟอน นี่ อันนี้ได้ใช้ชัวร์ ใช้เป็นผ้าพันคอ เก๋ๆก็ได้ ใส่ไป ยู เอส เจ พันคอไป สติ๊กเกอร์ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรเลย เป็นสติ๊กเกอร์ แปะนู่นแปะนี่ จำได้ว่านี้ไม่แพง เออ หยิบติดมาแล้วกัน เผื่อเอาไปติดคอมติดอะไรได้ นี่จะเป็นลายพวกร้านในหมู่บ้านฮอกสมิธนะ นี่ ร้านฮันนี่ดุ๊ก Three Broomstick นี่ ร้านไม้กวาดสามอัน อันนี้ถ้าจะไม่ผิด น่าจะใช่นะ โลโก้ของร้าน ร้านขายไม้กายสิทธิ์โอลิแวนเดอร์ น่าจะใช่นะ ก็ไม่แน่ใจแฮะ จะหมดละ ไม่ได้ซื้อมาเยอะมาก หรือว่าเยอะแล้ววะ นี่ อันนี้ กล่องสุ่ม น่าจะเป็นเข็มกลัดนะ กล่องสุ่มเข็มกลัด เขาบอกว่ามีสิบลายให้สุ่ม ตัวอย่างก็จะมีประมาณนี้เนี่ย มีเค้กหิน มีเบอร์ตี้บอทเมกทุกรส แล้วก็มี มีเฮกวิดด้วย แกะเลย กล่องสุ่ม ดูว่าจะสุ่มได้อะไร ขอกรรไกรหน่อย ช่วงนี้เหมือนคนกำลังเล่น Hogwarts Legacy กัน เยอะมาก จริงๆก็อยากเล่น แต่ถ้าซื้อมาเล่นละก็ ไม่เป็นอันเรียนหนังสือแน่นอน เพราะฉะนั้นเราต้องอดใจไว้ หรือค่อยอดใจไว้แล้วก็เก็บตังค์ซื้อเวอร์ชัน Nintendo Switch เพราะยังไงเวอร์ชัน Nintendo Switch เนี่ยก็ขายตอนกรกฎาอยู่แล้ว ป่านนั้นก็สอบเสร็จแล้ว ค่อยปล่อยแฮนด์ เฮ้ย เฮ้ย เห็นปะ กระจกแห่งอลิเซต เฮ้ย สวยนะ แต่ว่ามันไม่ได้ทำ detail แบบ ไม่ได้ทำ detail ขนาดนั้นอะคือแบบ เนี่ย มันไม่ได้ลงละเอียดพวกแบบอักขระที่จะแบบ ลงไว้ในตัวกระจก แต่ว่าคือเห็นคือรู้เลยว่ามันคือกระจกแห่งอลิเซต นี่ เป็นหมุด หมุดเข็มกลัด ติดกับพวกกระเป๋าผ้านี่แหละ โชว์ความเป็นติ่งแฮร์รี่ยิ่งขึ้นไป เจ๋ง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  กระจกเงาแห่งอลิเซต แต่กล่องสุ่มเรายังไม่หมดแค่นี้นะครับ เรายังมีอีกอันนึงครับ อันนี้ก็ น่าจะทรงเดียวกัน เฮ้ย หรือมันคืออันเดียวกันวะ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ อืม นี่ข้างๆคือมันจะบอกนะว่าแต่ละกล่องมันจะสามารถสุ่มได้อะไรบ้าง อันนี้คือประมาณว่ามีสองเวอร์ชันของมันจะไม่ซ้ำกัน เพราะว่าสิ่งที่เขียนไว้ไม่ซ้ำกัน มา มาดูกล่องเวอร์ชันนี้บ้าง แต่ก็เป็น เข็มกัดเข็มหมุดเหมือนกัน ใครที่ได้เล่น Hogwarts Legacy แล้วอะสนุกไหมอะ เราดูคลิปอย่างเดียวอะ รีวิวมันก็ดีนะ เอาละครับ ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย ได้ตา Prefect ว่ะ แต่มันเป็นสีเขียว อย่าบอกนะว่ามันคือตา Prefect ของสลิธีริน ใช่ ถ้าตา Prefect มันก็น่าจะ แยกปะ สีไหนของบ้านไหน ตา Prefect สลิธีรินวะ เศร้าเลย เราแม่งติ่งพระเอกอะดิ โอ้ย ไม่เป็นไร สลิธีรินกับสลิธีริน อย่าไปเรื่องเยอะ ดูกันต่อ อันนี้ที่เด็ดเลย อยากจะบอกว่า จริงๆแล้วเนี่ย ช็อปเนี้ย ไปมาสามรอบ รอบแรก ก็คือวันที่ไปวันนั้นแหละ ไปที่ถ่ายคลิป รอบสองนี่คือไปดูหนังที่นั่น แล้วก็แวะไปดูอีกรอบหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นน่ะ สินค้าชิ้นเนี้ยที่ซื้อมาเนี่ย เหลือน้อยแล้ว ครั้งแรกที่ไปเหลือเยอะ ครั้งที่สองที่ไปเหลือน้อย และครั้งที่สามเนี่ย พาน้องๆที่เรียนญี่ปุ่นด้วยกันที่เขาชอบแฮร์รี่ไป สรุปอันเนี้ย โซเอา แต่ว่าเราอะ ซื้อทัน นั่นก็คือ ชริง เข็มกลัดตุ๊กตา สามสหายแห่ง harrypotter อันนี้รู้สึกว่าแบบเป็นผู้ชนะมากเพราะว่าซื้อทัน ดูดิ เข็มกลัดสามสหาย แฮร์รี่ เฮอร์ไมโอนี่ รอน คือชัดมาก แฮร์รี่นี่ก็คือใส่แว่นแล้วก็มีแผลเป็นเห็นไหม น่ารัก รอน ชัดเจน มีกระ แล้วก็หัวสีแดงส้ม สัญลักษณ์ของชาววิสลีย์ ครอบครัววิสลีย์ แล้วก็เฮอร์ไมโอนี่ สุดสวยของเรา นี่ไงล่ะ ที่มั่นใจว่า สามคนนี้แน่นอนเพราะว่าทุกคนใส่ผ้าพันคอ ของกริฟฟินดอร์ ก็เลยดูออก แกะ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  นี่ดูความน่ารักเฮอร์ไมโอนี่เกรนเจอร์ น่ารัก โอ้โหแล้ว ยิ่งกระตุกความแบบ อยากเล่น Hogwarts Legacy เลยทีนี้ แต่เราต้องอดใจไว้ เราต้องไม่ซื้อมาเล่น ดูคลิปอย่างเดียว จริงๆดูคลิปอย่างเดียวเนี่ยดูหลายๆคนเล่นนี่ก็โคตรนานแล้วนะ ดูช่องไหนเล่น ก็ยิ่งอยากเล่น แฮร์รี่ แฮร์รี่ เป็นไงล่ะ น่ารัก ข้างหลังเป็นเข็มกลัดเห็นไหม สุดท้ายแล้ว เจ้ารอน วิสลีย์ เฮ้ยอยากเล่น Hogwarts Legacy จังเลย ถ้ายังอยู่ไทยไม่น่ารอด น่าจะซื้อมาเล่นแน่ๆ รอนวิสลีย์ ไอเนี้ยล่ะ น่ารักสุดๆ โอเค ครบถ้วนกระบวนของที่ได้มา ก็ซื้อขนาดเนี้ย มันก็คงต้องได้บัตรสมาชิกแหละ ผมชอบนี้ที่สุดเลยอะ เดี๋ยวติดกระเป๋าผ้า แล้วใส่ไปโรงเรียน ให้รู้เลยว่าเป็นติ่งแฮร์รี่ตัวจริง ชอบ สุดยอด โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน เป็นคลิป unbox สบายๆ ถ่ายอยู่ห้อง เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเผื่อคนจะเบื่อ เห็นมีเพื่อนบอกว่าจริงๆ ให้ถ่าย unbox บ้าง ชอบ แม่งเป็นคลิปที่เปลืองตังค์ที่สุดเลยนะ unbox ถ่ายบ่อยไม่ได้เว้ย โอเค ประมาณนี้ วันนี้ลาไปก่อนกับ harrypotter ฝากเล่น Hogwarts Legacy ด้วยนะ อืม ยิ่งแกะยิ่งอยากเล่น Hogwarts Legacy ว่ะ ใครที่มีโอกาสเล่นฝากเล่นด้วยนะ วันนี้ประมาณนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ อ๋อ แล้วก็ตอนนี้มีเพจแล้วนะ ฝากไปกดไลค์กันให้หน่อย จะเป็นบุญมาก โอเค วันนี้แค่นี้แหละ เจอกัน บายบาย